บูธแรกที่ผมรู้สึกสนใจนะครับ คือบูธที่มีชื่อว่า SCGVerse
คนพิการน่ะมาช่วย เอ ไอ Scientist แปลงเป็นเสียงสร้างอาชีพให้กับเขามาทำงานด้าน เอ ไอ
เวลาช่างเข้ามาเนี่ยเขาก็จะได้เห็นแบบ ทรี ดี ที่เราคุยกันแล้วเนี่ยก็ทำให้ลดข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น
และนี่คือรายการโลกนี้อยู่ง่าย รายการที่จะพาทุกคนนะครับไปอัปเดตนวัตกรรมโซลูชันใหม่ๆ ที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้น ที่สำคัญยังรักโลกอีกด้วย เพื่อให้การใช้ชีวิตบนโลกที่อยู่ยาก กลายเป็นโลกนี้อยู่ง่ายครับ ไอ้โย่ สวัสดีครับทุกคน ผมท็อปณภัทรโชคจินดาชัยนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพามาเที่ยวงาน ESG Symposium สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถามว่าทำไมต้องมางานนี้ เพราะบอกเลยนะครับว่าเรานะครับกำลังจะมีซีรีส์รายการนะครับ โลกนี้อยู่ง่าย ซึ่งเป็นรายการที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรม เกี่ยวข้องกับโซลูชันใหม่ๆ ที่ทำให้วิถีชีวิตของคนเราเนี่ยมันง่ายขึ้น ที่สำคัญคือยังต้องรักโลกอีกด้วยนะครับ ซึ่งในงานนี้เนี่ยก็จะมีพูดถึง innovation มากมาย เดี๋ยว อี พี ต่อๆไปเนี่ยผมจะพาไปดูนะครับ ไปเจาะลึกในแต่ละ innovation เลยว่ามีอะไรกันบ้างน่าสนใจนะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพาไปเที่ยวงานก่อนละกัน ถามว่าทำไมต้องมา เอ็ม อาร์ ที ในวันนี้ ผมบอกเลยว่างานนี้เขารณรงค์ให้ทุกคนนะครับ ใช้ขนส่งสาธารณะในการเดินทาง เพื่อลดมลพิษทางอากาศนั่นเอง วันนี้ผมก็เลยจัดการนั่ง เอ็ม อาร์ ที มาที่สถานีบาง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 ซื่อ มาที่สถานีบางซื่อแห่งนี้นั่นเองนะฮะ ในงานมีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามผมมา นี่ งานอยู่ในนี้ฮะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
โอ้
น้องท็อปแท็บนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
SCG บางซื่อสำนักงานใหญ่ของเราวันนี้ค่ะก็หญิงนะคะ
ครับ
พี่หญิงอ่าพี่หญิงนะคะ
พี่หญิง ได้ฮะ
เดี๋ยววันนี้จะขอรับหน้าที่พาน้องท็อปแท็บค่ะ ไปที่สถานที่จัดงานนะคะ SCG Grand Hall ค่ะ
อ๋อ
ระหว่างทางเรามีนวัตกรรมของทาง SCG ที่เราเตรียมมาค่ะ ที่เราพัฒนาภายใต้ ESG Concept นะคะ
ครับ จริงๆ แค่เดินเข้ามาในงานเนี่ยคือยังไม่ถึงงานเลย พี่หญิงก็พาผมไปพบเจอกับนวัตกรรมมากมายแล้ว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเดินเที่ยวในงานขอบคุณพี่หญิงด้วยนะครับ
แล้ว เลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะเดินทางเข้าไปที่สถานที่จัดงานกันเลย เดินเข้ามาในงานนะครับบูธแรกที่ผมรู้สึกสนใจนะครับคือบูธที่มีชื่อว่า SCGVerse เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยคำว่า Metaverse ใส่อะไรเข้าไปเนี่ยก็ดูน่าสนใจน่าค้นหาไปซะหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูที่ SCGVerse ดีกว่า พี่แบงค์ครับ
ผม
SCGVerse นั่นก็คือ Metaverse
ใช่ครับ
แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นโลกเสมือนจริงที่กำลังเป็น Mega Trend ตอนนี้เลย Metaverse ของ SCG เนี่ยผมอยากรู้ว่าข้างในนั้นมีอะไรบ้างครับ
อ่าครับผมในใน SCGVerse เนี่ยครับจะเป็นการสร้างอวตารนะครับผมก็คือตัวแทนของตัวคนเรา
อืม
แล้วก็สามารถเดินท่องไปในโลกของ SCGVerse
เพราะฉะนั้นผมขอให้ทีมงานที่เป็นหนูทดลองนะฮะ ก็คือน้ำตาลนะครับผม เชิญนะ
ครับครับก็อันนี้จะเป็น demo ส่วนหนึ่งของ SCGVerse นะครับเพื่อตัดตอนการที่จะต้องสร้างอวตารโน่นนั่นนี่ออกไปนะครับผมอ่าหันไปทางซ้ายทางขวานี่ก็คือจะเห็นเป็นรถอยู่สองคันถูกไหมฮะ
อ๋อเออ
ใช่ค่ะ
เลือกเลยครับจะไปคันไหนก่อน
เออ
เอ้ยคันใหญ่
คันที่ชอบนั่ง
อ่าคันใหญ่
คันที่น้ำตาลชอบนั่ง
อ่าครับครับผม
<laughs> รถซีเมนต์
ก็ จริงๆของจริงก็จะมีเป็นตู้ไอตัว station อยู่ตรงฝั่งนู้นนะครับผมคือตรงนี้ก็คือจำลอง
อ๋อ
โอเค
จำลองออกมาให้เห็นนะครับในโลก Metaverse
เดี๋ยวเราไปต่อ
ได้
ไป แล้วงั้นเราไปดูไอ้ตัวชาร์จ อี วี ของจริงฝั่งตรงข้าม
ครับผม
พี่สมนึกครับ พอดีว่าเมื่อกี้เนี่ยผมไปตรงบูธ SCGVerse แล้วมีการชาร์จ อี วี ในในโลกเสมือนจริงด้วยแต่หันมาตรงนี้เห็นของจริงพอดีเลย
ครับผม
รถ อี วี หรือว่าสิ่งเหล่านี้มันพัฒนาไปถึงจุดไหนแล้วครับพี่สมนึก
จริงๆ ในแง่ของทาง SCG International อี วี Solution Platform ของเราเองเนี่ยนะครับ เรามีในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าเองเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ตัวพวกรถไฟฟ้า
ครับ
Passenger Car จนถึงตัวพวกรถที่ใช้ในการเอ่อเชิงธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นรถปิกอัพนะครับ รถบรรทุก รถตู้นะครับ แล้วก็รถบัส
ทำไมฮะ SCG เนี่ยถึงได้ให้ความสำคัญกับพลังงาน อี วี มากขนาดนี้
SCG เราให้ให้ความสำคัญกับเรื่อง ESG นะครับตัว อี วี เองเนี่ยมาตอบโจทย์ในเรื่องของ ซี โอ ทู reduction และสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าในอนาคตหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้รถ อี วี บางประเภทเองเนี่ยครับเมื่อเราเอานำมาใช้ทดแทนตัวเครื่องยนต์สันดาปมันทำให้เกิดต้นทุนที่ลดลง
ครับ
นะครับในแง่ของไอ้ตัว total cost of ownership หรือเงินที่บริษัทต้องจ่ายทั้งหมด มันก็จะตอบโจทย์ทั้งสองเรื่องนะครับทั้งในเรื่อง ESG แล้วก็ในเรื่องของไอ้ตัวเรื่องต้นทุน
ครับ อ๋อ คือมัน win-win ทั้งทั้งผู้บริโภคแล้วก็บริษัทเลยด้วย
ใช่ครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่สมนึกมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ อ่าไป เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเที่ยวงานต่อครับพี่สมนึก พี่ป๊อปครับ คือพวกออกแบบก่อสร้างเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นงานที่ใช้พลังของคน
ครับ
ใช่ไหมฮะนักออกแบบสถาปนิก
ครับ
แล้วก็การก่อสร้างนี่ก็จะเป็นเรื่องของคนเหมือนกัน เดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมอะไรที่ทำให้สิ่งเหล่านี้มันมันก้าวไปข้างหน้าครับพี่ป๊อป
ครับก็ตอนนี้เราใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเข้ามาร่วมด้วยนะครับในการทำงานร่วมกันนะครับก็ทำให้ลดข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นงานที่ซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยเราก็สามารถทำงานได้เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้นนี้อันนี้นะครับก็เป็นแว่น
อ๋อ
HoloLens เวลาช่างเข้ามาเนี่ยเขาก็จะได้เห็นแบบ ทรี ดี ที่เราคุยกันแล้วเนี่ยมาอยู่ตรงหน้าเลยจะได้ติดได้ถูกต้องเทคโนโลยีดิจิตอลพวกนี้ก็คือใช้คลาวด์เข้ามาช่วยในการทำงาน ก็ทำให้งานมันเร็วขึ้นดีขึ้นนะครับ
อ๋อครับ น่าสนใจมากๆ ขอบคุณนะครับพี่ป๊อปวันนี้
ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
เมื่อกี้นี่ผมเจอน้องเด็กที่ไม่น่าเกินสิบห้าอยู่ท่านหนึ่งเดี๋ยวไปคุยกับเขาดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
คือโครงการนี้เนี่ยถุงนมกู้โลก คือเก้าอี้ที่พี่ส้มโอกับเสกนั่ง รวมถึงสิ่งนี้คือทำจากถุงนมเหรอ
ใช่แล้วค่ะ เคยเป็นถุงนมมาก่อนนะเก้าอี้ตัวเนี้ย
ไอเดียเริ่มต้นมาจากไหนครับ
คือที่โรงเรียนนะครับ ชอบนำไปทิ้งที่ถังขยะครับ เวลาดื่มเสร็จระยะเวลาผ่านไปนะครับ
อืม
แล้วมันจะส่งกลิ่นเหม็นไปยังห้องเรียนฮะทำให้โรงเรียนไม่น่าอยู่
อ๋อมันจะเป็นกลิ่นนมบูดนะแล้วเรียนไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่า โอ้จริงๆตั้งใจเรียนนี่เราอะ
แน่นอนครับ
ทีนี้พอปัญหานี้เนี่ยมาถึงหูพี่ส้มโอว่าเฮ้ย
อืม
เจ้าถุงนมเหล่านี้มันสร้างกลิ่นรบกวนการเรียนของเด็กๆ
ค่ะ
พี่ส้มโอก็เลยบอกว่า ช่างมันแล้วกัน แล้วไปทำอย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่
ครับ
เราต้องสร้าง innovation นิดหนึ่งนะคะ
ครับ
อันดับแรกเลยเข้าไปให้ความรู้น้องๆก่อนนะคะ
ครับ
ในการตัดล้างตากเก็บถุงนม
อืม
ให้เป็นขยะที่สะอาดแล้วก็มั่นใจเรื่องคุณภาพไร้กลิ่นก่อนนะคะ
ครับ
จากของที่มันเป็น single use ใช้งานวันสิบนาที เราอยากให้มันอยู่ได้นานถึงสิบปี เราก็เลยใช้นวัตกรรมค่ะในการเปลี่ยนคุณภาพของพลาสติกประเภทนี้นะคะ
อืม
ให้กลายเป็นพลาสติกที่สามารถใช้งานได้คงทนระดับสิบปีค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับผม นอกจากน้องเสกแล้วเนี่ยผมไปเจอผลงานที่มันจะเป็นเหมือนของน้องๆมปลาย เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆว่ามันคืออะไร ชื่อน่าสนใจมากครับ ชื่อว่าภาษามือกระชากใจนะ อันนี้คือน้องๆทำเกี่ยวกับภาษามือยังไงครับ
ตัวนี้ครับมันจะเป็นเหมือนเว็บแอปพลิเคชันก็คืออยู่บนเบราว์เซอร์
อืม ครับ
แล้วทีเนี้ยครับการทำงานของมันก็คือให้ให้ผู้พิการนะครับแสดงท่าภาษามือของเขาแล้วเสร็จแล้วมันก็จะแปลง
อืม
เอ ไอ ก็จะแปลงเป็นประโยคออกมาครับผม
ครับ ทีนี้บูธไม่ว่าจะเป็นที่ต่างๆ นี่คืออยู่ในคือเป็นโครงการที่ไปแข่งหรือว่าไปอะไรยังไงฮะ
ครับถ้าอย่างตัวของผมสองตัวนี้จะเป็นที่แข่งโครงการ Hack to Heal ครับ
Hack to Heal
มันจะเป็นเหมือนกับว่าไอเดียของคนรุ่นใหม่ว่าเออเรามีไอเดียอะไรใหม่ๆแต่เราไม่มีพื้นที่ในการนำเสนอครับทาง
อืม
เอส ซี จีเขาก็เลยจัดเวทีนี้ขึ้นมาสำหรับเรื่องแบบนี้
อืม อ๋อ ครับผม คือผมเดินมาเนี่ยเห็นอักษรเบรลก็เลยอยากจะรู้ว่านวัตกรรมของ Vulcan Coalition เนี่ย มันคืออะไรครับพี่จูน
คือเราทำด้าน เอ ไอ อะค่ะ แต่ว่าความพิเศษของเราคือคนพิการน่ะมาช่วย เอ ไอ Scientist ในการพัฒนา เอ ไอ
ครับ
อย่างที่เห็นเนี่ยเป็น เอ ไอ เสียงเอ
ครับ
ไอ เสียงก็คือเหมือนกับว่าเป็น เอ ไอ ที่อ่านทุกอย่างที่เป็นตัวอักษรแปลงเป็นเสียงให้
อ่านได้ทุกภาษาเลยหรือเปล่า หรือว่าแค่ไทยกับอังกฤษ
คือของเราจะเป็นภาษาไทยเป็นหลักอังกฤษเราก็พออ่านได้แต่ว่าคือถ้าเกิด
ครับ อืม
specialist ของเราคือทำภาษาไทย
โอ้แต่ผมว่าดีนะ เพราะว่าอย่างฝั่ง
ค่ะ
เอ ไอ ทางด้านฝั่งอเมริกาหรือว่ายุโรปเนี่ยเขาก็
เขาไปไกลแล้ว
ทำภาษาอังกฤษกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เราทำเป็นภาษาไทยบ้าง
เราเป็น localize เหมือนต่อไปซึ่งจริงๆ
อ๋อ
แล้วมันก็ต่อยอดได้ เช่นจะทำ
ครับ
เอ ไอ call center
ครับ
ก็ใช้เสียงของเราได้อะไรเงี้ย
เออ ใช่ใช่ใช่
เราก็มองว่าการที่เราทำ เอ ไอ เนี่ย นอกจากเหมือนมันเป็นอุตสาหกรรมที่ทุกคนบอกเติบโตในอนาคตแต่วันนี้เราไม่ได้ทิ้งกลุ่มคนพิการที่อาจเหมือนปกติในประเทศไทยมีคนพิการตั้ง
ครับ อืม
สามแสน คนน่ะที่อยู่ในวัยทำงานน่ะ
อืม ครับ
อันนี้เขาก็สามารถมาสร้างรายได้อย่าง Vulcan เนี่ยเราทำงานร่วมกับ partner จ้างคนพิการหกร้อยคน
ครับ
สร้างอาชีพให้กับเขามาทำงานด้าน เอ ไอ
อืม ครึ่งวันผ่านไปนะครับที่ ESG Symposium สองพันยี่สิบสอง นะครับทำให้ผมเนี่ยได้พบเจอกับความว้าวมากมาย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่ามาเดินเนี่ยจะมีแต่แบบเหล่านักวิทยาศาสตร์ที่สร้าง innovation ใหม่ๆ มากมาย แต่จริงๆ แล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับมาจากผู้คนทุกๆเพศทุกๆวัยเลย ต่างก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ มี innovation ใหม่ๆ แล้วก็มี solution ใหม่ๆ ที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันมันง่ายขึ้น ที่สำคัญคือยังรักโลกอีกด้วยนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย อย่าง ESG นี่คือ environmental S ก็คือ social แล้วก็ G ก็คือ governance จริงๆ แล้วถ้าจะให้พูดแบบเอาที่ผมเข้าใจเนี่ยก็คือเป็นหลักการใช้ชีวิตมากกว่าที่เราจะต้องคำนึงถึงสังคมคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำงานอย่างโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวในงานนี้นะครับสามารถเข้าไปดูได้ที่ SCGVerse นะครับผมใน อี พี ต่อๆไปของโลกนี้อยู่ง่ายเนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปเจาะลึกแบบโอ้โหทะลุเปลือกไปเลยนะฮะเราจะไปคุยกับผู้คนเบื้องหลังนวัตกรรมเหล่านั้น มันทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันดีขึ้นยังไง ง่ายขึ้นยังไงบ้าง อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วเจอกันนะฮะ อี พี หน้านะครับ ในโลกนี้อยู่ ง่าย